โอเคถ่ายใหม่อีกรอบนะครับนะย่าโทรมานะครับเนาะราง2ที่เห็นอยู่ณขณะนี้เป็นรถเร็ว112นะครับเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ รอหลีกกับขบวนรถเร็ว111กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย นะครับนะวันนี้ก็ฮิตาชิ4521ทำขบวน นะครับนะ ผมต้องถ่ายใหม่รอบที่2อะแต่ผมขออยู่ตรงหน้าห้องน้ำผมคงจะไม่เดินไปตรงนั้นเพราะว่าถ้ารถจอดรางหนึ่งเนี่ยผมคงเดินไปถ่ายตรงนู้นนะครับนะแต่ถ้าเมื่อใดที่รถล้อหลีกเนี่ยผมก็จะถ่ายอยู่ตรงนี้แหละนะครับนะ มันก็ไม่ได้หลีกทุกวันเนาะนะครับมันก็แค่บางวันเท่านั้นเอง นะครับนะ เล่าต่อเลยนะครับนะอย่างในคลิปที่แล้วที่บอกว่า พอขึ้นไปดูบนขบวนรถเนี่ยโอ้โหคนแน่นมาก นะครับนะผู้คนต่างๆนะครับเดินทางไปเที่ยวเดินทางกลับบ้าน นะครับเนาะ ชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับนะบางคนก็พอวันศุกร์ปั๊บวันเสาร์ก็จะนั่งมาเที่ยว นะครับนะแล้วก็กลับวันอาทิตย์นะครับนะคือเราอยากไปเที่ยวอะนะครับแต่เราทำงานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ไง นะครับเราก็เลยไปแค่วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย นะครับนะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะต่อเลยนะครับนะเดี๋ยวจะเอารวมในคลิปเดียวนะครับนะเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยถ่ายไป4นาทีกว่าเอง นะครับประมาณ4นาที19วินาทีมั้ง นะครับนะ เดี๋ยวรอ11มาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะกดถ่ายนะครับนะคือเรากด stop คลิปไว้แล้วเราก็ถ่ายอีกรอบหนึ่ง อ๋อผมลืมไปนะครับว่าเมื่อกี้เนี้ยตอนที่ถ่ายคลิปอยู่อะและย่าโทรมานะครับนะย่าบอกว่าจะไปตอนเย็นนะครับนะประมาณเย็นๆเลยนะครับนะกับงานบึงบอระเพ็ด Contact Festival นะครับนะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับนะ โดยงานนะครับได้จัดมาตั้งแต่วันที่ 26 มกราคมแค่วันแรกนะครับนะที่ผมถ่ายให้ดูบรรยากาศเดี๋ยววันนั้นน่ะแค่วันแรกรถเยอะมากนะครับนะถ้าจอดมอเตอร์ไซค์คือต้อง จอดข้างนอกและเดินเข้าไปข้างในนะครับนะ เดินเข้าไปข้างในประมาณ2 กิโลครึ่ง นะครับโอ้โหย่าผมก็เป็นคนที่เดินไม่ค่อยไหวนะครับนะแต่ผมมันเดินไหวอยู่แล้วนะครับนะแต่ย่าเขาเดินไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันไกลด้วยนะครับนะ เวลาเดินมันปวดขานะครับนะ
โปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลารางที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวแรกขบวนที่
โอเค 111 มาแล้ว นะครับเสียงดื้อๆ
112 ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
หมายความว่า 11 กำลังมา
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวน112โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
โอเค โอเค111มาแล้วครับผ่านคลองปรากฏมาเรียบร้อยเอ้ยมาเรียบร้อย
โปรดทราบขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาสถานีในลำดับต่อไปเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ 111 ปลายทางสถานีเด่นชัย มีตัวโดยสารรอการโดยสารในที่ชานชาลาที่ 1 ค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวน
เข้ารางหนึ่งนะครับ 111
111 รอการโดยสารในที่ชานชาลารางที่ 1 ค่ะ
ก็ถ้าเป็นรถโดยสารเนี่ยก็111ก็เป็นขบวนเดียวที่มีเลขตองนะครับนะ แต่มันไม่ได้มีแค่ขบวนเดียวมันมีรถสินค้าด้วยที่เพิ่งมาใหม่ก็คือ666นะครับนะ ก็เลยทำให้ตอนนี้สายเหนือเนี่ย มีเลขตองเนี่ยอยู่2ขบวนนะครับนะขบวน111กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยกับ รถสินค้า666บ้านใหม่แหลมฉบัง โอเค11กำลังมานะครับ ผ่านขอบปรากฏมาแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 5:59 นะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าทั้ง2ขบวนนี้เนี่ยจะเสียเวลาเพิ่มกันไปเท่าไหร่นะครับนะโดยเฉพาะ112นะครับจะเสียเวลาเพิ่มกี่นาที นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ถ้าเกิดว่ามีตั๋วนะครับผมคงจะยืนตรงบันไดอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเดินทางวันนี้สมมุตินะว่าเดินทางวันนี้ที่นั่งอะมันเต็ม นะครับนะบางที่นั่งก็ดูโล่งมันก็นั่งได้แต่ผมจะเป็นคนที่แบบว่าคือถ้าไม่ได้ถ่ายเนี่ยจะเสียดายนะครับนะอย่างสมมุติว่าอ่ะ112อย่างเงี้ยเรานั่งอยู่ฝั่งซ้ายนะครับนะเราไม่รู้หรอกว่าที่รอเนี่ยนะครับนะรอดีกับขบวนอะไร ผมจะเป็นคนที่แบบว่า ย่าผมอะไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่เพื่อนอะนะครับนะที่ไปครั้งแรกอะและเขารำคาญ คือทำไมวะคนเราอะ เราอยากถ่ายนู่นถ่ายนี่อะมันผิดอะไรหรอนะครับนะ เรานั่งอยู่ฝั่งซ้ายอะเราไม่รู้ว่ารถที่มามันเป็นขบวนอะไรถูกไหมนะครับ บางทีเราเดาถูกไม่ถูกไง นะครับนะสมมุติว่าอ่ะผมนั่งอยู่บนขบวน112เนี่ยจากชุมแสงเนี่ยอ่ะผมนั่งอยู่ฝั่งซ้าย โดยที่ผมไม่รู้ว่าขบวนนั้นคือขบวนอะไรที่จะ มาหลีก นะครับนะอย่างเงี้ย นะครับนะ ผมจะถ่ายรถไฟไม่เหมือนคนอื่นนะครับนะอย่างคนอื่นนี่นะสมมติว่าถ่ายอยู่ฝั่งซ้ายนะครับนะก็รอหลีกไปไม่รู้ว่าขบวนไหนนะครับนะ แต่สำหรับผมผมจะเปลี่ยนฝั่งนะครับนะจากฝั่งที่อยู่ฝั่งซ้ายนะฮะสมมุตินะนั่งอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยผมจะมายืนถ่ายตรงบันไดแทน อย่างเวลารอหลีกอย่างเงี้ยคือใช่เลยนะครับนะตอนที่ถ่ายรีวิวการเดินทางขบวน109อ่ะนะครับผมจะยืนมาถ่ายตรงบันไดนะครับนะ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปหาดูได้เลยคลิปมันตั้งแต่ปีที่แล้ว โอเค11กำลังมา
ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ 112 ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีทับกิจ ปากน้ำโพ นครสวรรค์ หนองโพ และบ้านตาคลี เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
โอเค112นะครับพอออกจากชุมแสงไปแล้ว นะฮะรถจะไปจอดอีกทีนึงที่ทับกิจ ปากน้ำโพ นครสวรรค์หนองโพบ้านตาคี ช่องแค จันเสนบ้านหมี่ลพบุรี หนองโดนบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์อยุธยาบางปะอินเชียงราก รังสิตดอนเมืองและกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับนะถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราเฉิดฉายมันออกมานะครับนะ ความรู้มันเป็นความรู้ที่แบบว่า ใช้กันอย่างต่อเนื่องได้นะครับนะ โอเควันนี้111อาจตามเวลานะฮะแต่ไม่ใช่กับ112นะครับ เดี๋ยวจะดูสิฮะว่า112จะเสียเวลาเพิ่มไปกี่นาทีนะครับเลขตัวเดียวนะฮะนะ โอ้โหฮิตาชิเหมือนกันแม่ พี่น้องเว้ย4521ปะทะ หมายเลขอะไรฮะโอ้โห112ก็ฮิตาชิ111ก็ฮิตาชิ บางวันมันเหมือนบังเอิญมากไปนะครับ บังเอิญ112ก็ได้ฮิตาชิ111ก็ได้ฮิตาชิโอ้โห อะไรมันจะสุดปานนั้นนะครับนะ112ฮิตาชิ4521 111ฮิตาชิหมายเลขอะไรครับ หัวรถจักรเดียวกันสีเดียวกันแตกต่างกันตรงเลขเฉยๆนะครับ ก็อยากให้4508กลับมาหล่อไวๆ นะครับโอ้โหพี่ฮิสองพี่น้อง4521และ4504
อยู่ใกล้ชานชาลาที่2โปรดระวังขณะนี้ทางสถานีกำลังจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถในชานชาลารางที่2ออกจาก
4504
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่กำลังจะลงสถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลารางที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่111ปลายทางสถานีเด่นชัย
โอเค อีกไม่กี่นาทีเราจะออกนะฮะสำหรับ
มีตั๋วโดยสารสิ่งของสัมภาระของท่านที่สถานที่นั่งตามแผ่นที่ได้ที่
111 นะครับ ก็ถือว่าตามเวลาอยู่
ส่งผู้โดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
นะครับ
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวน111
มาต่อที่112ฮิตาชิ4521เดี๋ยวเราจะลงรวมในคลิปเดียวเลยนะฮะ เพราะว่าถ่าย2คลิปอันนี้คลิปที่2เสียเวลาไปประมาณ3นาทีนะครับสำหรับ112ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับช้าเพิ่มไปแค่3นาทีเท่านั้น โอเค ไปยังสวยงามฮะ112เดี๋ยวไปต่อที่111กันไปลุย โอเคถ้างั้นเราเปลี่ยนฝั่งนะครับเราขออยู่ฝั่งนี้แล้วกันนะครับนะเราลองเปลี่ยนมุมถ่ายบ้าง นะครับนะ ฮิตาชิ4504นะครับมา อากาศร้อนไม่ใช่ปัญหานะครับนะ มาถ่ายมุมนี้ดีกว่านะครับนะมุมที่เราถ่ายรถสินค้าเป็นประจำนะครับนะอย่างเช่น634 633โอเค โอ้โหเสียงหวีดนี่คือเย้ายวนมาก เหมือนหวีดรถจากไอ้น้ำเลยนะฮะ โอเคมาเราถ่ายเปลี่ยนฝั่งนะฮะ วันหนึ่งขอวันหนึ่งนะครับนะ112เอ้ย111ตามเวลานะครับ หรือว่าเราอาจจะลงทีละคลิปก็ได้นะครับนะ ลงทีละคลิปมันจะง่ายกว่านะครับเพราะถ้าเกิดว่าเรารวมเนี่ยมันเสียเวลานะครับนะ เพราะฉะนั้นเราขอลงทีละคลิปนะฮะ โหเสียงล้อ สุดยอด เดี๋ยวนี้ชั้น3กึ่ง2ไปอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับปกติจะอยู่ข้างหลัง เป็นสวยงามฮะทั้งสองขบวน112และ111รถสองพี่น้องนะครับ